ทวงสัญญา พี่สัญญานะว่าจะรักชบาคนเดียวไปจนตาย เข้มให้คำมั่นสัญญา ก่อนที่จะเดินทางไปกรุงเทพ เพื่อทำงานเก็บเงินมาแต่งงานกับหญิงสาวคนรัก ถ้าพี่ผิดสัญญา ชบาสาวคนรักยังไม่มั่นใจ ไม่มีวันที่ผู้หญิงคนอื่นจะมาแทนที่ชบาได้หรอกนะ ชบาจะรักษาของคำพี่เข้มเอาไว้ และชบาขอไปตามทวงสัญญาไปทุกที่ที่ไม่ว่าพี่จะไปอยู่ที่ไหน ชบาคืนนี้อยู่กับพี่นะ ดวงตาของเข้มฉายแววเจ้าชู้ ไม่ได้หรอกค่ะ ทำไมจ๊ะ พ่อกับแม่รู้เข้าฉันจะต้องตายสิ ไม่รู้หรอก อยู่แค่สองชั่วโมงก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้านนะจ๊ะ ความรักมันมาอยู่เหนือจิตใจ ชบาจึงทำตามหัวใจของตัวเอง ยอมอยู่นั่งคุยกับเข้มต่ออีก เข้มนั้นมีเลือดมีเนื้อ ในใจของเขานั้นมีความคิดหนึ่ง ผุดขึ้นมาในสมอง ชบาจ๊ะ จ๋า พี่เข้มรักชบานะ อย่าค่ะพี่เข้ม ชบาพยายามผลักไสเข้มออกไปให้พ้นตัว ด้วยน้ำเสียงที่สั่นสะท้าน แต่เขาไม่หยุดการกระทำตามคำขอร้องของเธอ กลับจุมพิตเล้าโรมต่อไปเรื่อยๆ ในที่สุดทุกอย่างก็ดำเนินไปตามครรลองของชายหญิง ชบานั้นร้องไห้ด้วยความเสียใจที่ไม่อาจจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ร้องไห้ทำไมจ๊ะคนดี พี่เข้มต้องไม่ทิ้งชบานะจ๊ะ โถ พี่ก็ให้สัญญาแล้วนี่จ๊ะ ถ้าเกิดชบาท้องล่ะ ความกังวลในใจเกิดขึ้น คงไม่หรอก ใกล้สว่างแล้วชบากลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวใครจะมาเห็นเข้า เข้มจากไปแล้ว เขาจากไปเกือบสองเดือน แม้แต่จดหมายก็ไม่ได้ส่งข่าวมาให้ชบาเลย มีบางอย่างเกิดขึ้นในตัวของชบา เช้าวันนี้เธอลุกขึ้นมาอาเจียนแต่เช้ามืด นางน้อมรู้สึกได้ ว่าลูกสาวของตัวเองกำลังตั้งครรภ์จึงได้เดินมาถาม เอ็งท้องใช่ไหมนางชบา แม่ ถ้าพ่อแก่รู้มีหวัง ใช่ ฉันรู้แล้วแหละ ว่ามีลูกชั่วอย่างนางชบา เอ็งบอกมันนะ ว่าเอ็งท้องกับใคร น้ำเสียงดุดันของพยอมผู้เป็นพ่อ ทำให้ชบาไม่กล้าบอกความจริง เพราะกลัวว่าครอบครัวของเข้มจะเดือดร้อน เอ็งจะปากแข็งไปถึงไหนวะนางชบา อย่าถามฉันเลยพ่อ ไม่มีเสียงร้องออกมาจากปากของชบา เธอมีความอดทนสูงมาก ปล่อยให้ผู้เป็นบิดาเฆี่ยนตีไปโดยไม่มีคำอ้อนวอนใดๆให้ได้ยิน จนนางน้อมรู้สึกทนไม่ไหว เอ็งก็บอกไปสินางชบา ไม่อย่างนั้นแกต้องตายคามือพ่อของแกนะ ปล่อยมันนางน้อม พยอมเดินหนีไป เขาไม่แน่ใจว่าถ้าอยู่อีก หวายในมือต้องเฆี่ยนลงไปบนหลังของลูกสาวจนตายคามือเลยก็ได้ ไอ้เข้มใช่ไหมชบา ฉันเจ็บแผลแม่ เอ็งก็เป็นเสียอย่างเนี้ย นางน้อมไม่เฉลียวใจเลย ลับหลังนาง แล้วลูกสาวของนางได้ผูกคอตายในห้องแห่งนั้น พยอมและนางน้อมร้องไห้ออกมาแทบจะขาดใจตาย ไม่น่าคิดสั้นเลย เพราะข้าผิดเองแหละ อย่าคิดมากเลยพี่พยอม คงจะเป็นชะตากรรมของนางชบา การเวลาผ่านไปหกเดือน เข้มได้หวนกลับมาบ้าน เขาไม่ได้กลับมาในมาดของหนุ่มบ้านนอกที่แต่งตัวเฉยๆอีกต่อไปแล้ว เวลานี้เข้มได้ใส่เสื้อผ้ายี่ห้อดังจากต่างประเทศ แถมมีรถขับมาด้วยพร้อมกับเครื่องประดับนานาชนิด มารดาของเขาอาศัยอยู่บ้านเล็กกับน้องสาวเช่นเดิม แม้ว่าเงินที่เขาส่งมาให้นั้นมากมาย แต่สองคนแม่ลูกก็เอาไปฝากธนาคาร ไม่ได้นำมาสร้างบ้านใหม่ เพราะคิดว่าแค่นี้ก็สามารถอยู่กันได้ เข็ม น้องสาวของเขาได้เดินมาต่อว่าพี่ชายอย่างไม่พอใจ ที่เข้มไปอาละวาดใส่มารดาว่าทำไมถึงไม่สร้างบ้านใหม่ พี่เข้ม ทำไมต้องไปต่อว่าแม่ถึงขนาดนั้นด้วยล่ะ ก็ภรรยาของพี่เขาจะมาเยี่ยมบ้านของเราในวันพรุ่งนี้ แล้วไง เขาจะดูถูกพี่ได้นะสิ อ๋อ เดี๋ยวนี้พี่รังเกียจแม้แต่บ้านที่เคยอยู่งั้นเหรอ ใช่สิ ไปเป็นลูกเขยคนรวย มันก็ต้องทำตัวให้กลมกลืนแหละ แต่บอกเสียก่อนนะว่าฉันกับแม่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรกับพี่ด้วยหรอกนะ ตามใจ อยากอยู่อย่างนี้ก็ตามใจ วันพรุ่งนี้พี่จะพาภรรยาไปพักโรงแรมก็แล้วกัน ก็แล้วแต่พี่ เข้มกลับมาถึงบ้าน แล้วเขาก็อดคิดถึงชบาเสียไม่ได้ ชบาเป็นไงบ้างล่ะ ฉันคิดว่าพี่จะไม่ถามแล้วนะ ก็ถามแล้วไง ชบาเพื่อนฉันมันตายแล้ว มันผูกคอตายเพราะไม่ต้องการให้พ่อกับแม่มันอับอายชาวบ้าน เพราะลูกสาวท้องไม่มีพ่อ เป็นความจริงเหรอนี่ เข้มอุทานออกมาอย่างนึกไม่ถึง พี่จากไปทั้งสองเดือนชบาก็ตาย พาพี่ไปหลุมศพของชบาหน่อยสิ แน่ใจนะว่าเมียพี่ไม่ว่า เข้มอดที่จะประชดพี่ชายเสียไม่ได้ เขาไม่ได้อยู่นี่ ตามมาสิ รูปภาพของชบาที่ติดอยู่ข้างโกศนั้นทำให้เข้มรู้สึกร้อนร้อนหนาวๆเพราะดวงตานั้นจ้องมองเขาอย่างตัดพ้อ กลับกันเถอะ มาดูแค่นี้นะ ไปเถอะนะ พี่เข้ม ชายหนุ่มถึงกับสะดุ้ง เขารู้สึกได้ยินเสียงเรียกของชบาดังมากับสายลม เป็นอะไรพี่เข้ม เออเปล่าค่ำคืนนั้นเข้มนอนไม่หลับ เขาพลิกตัวกระสับกระส่ายไปมาและคิดถึงอดีต เขาไปถึงกรุงเทพแล้วก็ได้ไปช่วยกันนิกาแม่ไม้ส่งเครื่องให้พ้นจากกลุ่มวัยรุ่นติดยาที่พยายามช่วงชิงกระเป๋าของนาง หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปทำงานที่โรงงานผลิตกระป๋องของหล่อน และต่อมาไม่นานด้วยความที่เขาเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีรูปร่างบึกบึนจึงได้เลื่อนฐานะจากคนงานมาเป็นหัวหน้างาน และในเวลาไม่นานเขาก็ได้เป็นสามีของเจ้าของโรงงาน ทุกอย่างเหมือนฝันไป เข้มลุ่มหลงละเริงกับสิ่งที่กนิกาปรนเปรอให้จนทำให้เขาลืมชบาเสียสนิท พี่เข้ม ชบา เขาครางออกมาเมื่อได้ยินเสียงนั้นอีก ขนแขนนั้นตั้งชัน เสียงหมาก็เห่าหอนเป็นระยะระยะ มันเป็นลางบอกได้ดีว่าหมาคงเห็นวิญญาณอะไรสักอย่าง ไปสู่ที่ชอบเธอนะชบา ฉันรอพี่มาตลอดนะ ชบาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของชายหนุ่ม เข้มถึงกับผุดลุกขึ้นทั้งตัว ชบา ใช่ ฉันเอง พี่ยังจำฉันได้อยู่ใช่ไหม ฉันดีใจที่พี่มาหาฉันเมื่อเย็นนี้ ไม่อย่างนั้นฉันคงไม่รู้ว่าพี่เข้มกลับมาแล้ว ไม่น่าเลยเข้มคิด นี่หมายความว่าถ้าหากว่าเขาไม่ไป ชบาก็คงไม่รู้ว่าเขามานะสิ ชบาตายแล้วไม่ใช่หรอ จ้ะ ชบาไม่อาจอยู่ให้พ่อกับแม่ต้องอับอายได้ จึงได้ฆ่าตัวตาย เรามีลูกด้วยนะพี่เข้ม ลองอย่างนี้ชบาก็ไม่รู้ว่าเขามีกนิกา เขารู้สึกใจชื้นขึ้นมานิดหน่อย จึงได้พูดดีกับเธอ ลูกของเรา ใช่จ้ะ น้ำตาของชบารินไหลออกมาด้วยความเสียใจ ชบาไม่น่าฆ่าตัวตายเลยนะ เป็นความรู้สึกที่เข้มพูดออกมาจากใจ เขาอยู่กับกนิกามานานหลายเดือนแล้ว แต่หล่อนไม่มีวี่แววว่าจะมีลูกให้เขาได้เชยชม พี่เข้มจะกลับมาอยู่ที่นี่หรือเปล่าจ๊ะ คงไม่หรอก พี่ต้องกลับไปทำงาน เสียดายนะ ชบาคงตามพี่เข้มไปไม่ได้ คืนนี้ชบาขออยู่กับพี่เข้มนะจ๊ะ พูดจบหญิงสาวก็เดินเข้ามาหา เข้มทำท่าทางลุกขึ้นหนี ใครบ้าไม่กลัวผีล่ะ หัวใจที่เต้นนั้นเต้นเพราะรัวยิ่งกว่าเสียงกลองใบใหญ่เสียอีก ชบาพี่ว่าคิดอย่างนี้ดีกว่า ทำไมจ้าพี่เข้ม รังเกียจที่ชบาตายแล้วหรอ ซุ้มเสียงของหล่อนบอกถึงความน้อยใจ เข้มได้คิด พรุ่งนี้เขาและกนิกาก็จะเดินทางกลับแล้ว เขาจะชวนหล่อนกลับกรุงเทพทันที เวลากลางวันชบาคงไม่สามารถปรากฏตัวได้ เปล่าหรอกจ้า ชบาคิดถึงพี่เข้มนะ ชบานั้นก็มีรูปร่างหน้าเหมือนเดิม ไม่ได้แปรเปลี่ยนไปเป็นผู้ผีปีศาจที่น่ากลัวสักหน่อย จะเป็นไรไปถ้าจะกอดเธอเพื่อเอาใจ พี่ก็คิดถึงชบาจ้า กอดชบาหน่อยสิจ้า เธอเดินมาทรุดกายลงนั่งบนเตียงเข้ม มือไม้สั่นๆเขาค่อยๆเอื้อมมือไปคว้าตัวเธอมากอดเอาไว้ ชบาไม่ยอมหยุดแค่นั้น เขาคิดถึงในตัวชายหนุ่ม ทำให้เธอลืมความอาย อย่าชบา ชบารักพี่เข้มจ้า เราอยู่กันคนละโลกแล้วนะชบา เขาพยายามผลักเธอออก ไม่ค่ะ เวลานี้ชบาต้องการทำความต้องการของหัวใจ พี่เข้มอย่าห้ามชบาอีกเลยนะจ๊ะ แต่ เขาพูดไม่ออก ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วพี่เข้ม ทำไมชบาไม่ไปเกิดใหม่ เขาพยายามถ่วงเวลา ต้องตายแน่ๆถ้าให้เขามีเพศสัมพันธ์กับผี ชบารอสัญญาจากพี่เข้มไงจ๊ะ สัญญา พี่เข้มจำไม่ได้หรือจ๊ะ ว่าพี่เข้มให้สัญญาว่าจะกลับมา สู่ขอชบากับพ่อและแม่ ชบารอพี่เข้มเสมอมานะจ๊ะ แต่ชบาตายไปแล้วนะ คนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก ทำไมจะอยู่ไม่ได้ล่ะ เธอผละออกจากเขา ลุกขึ้นยืน ใบหน้าเกรียวกราด ชชบาใจเย็นๆสิจ๊ะ บอกมาเลยดีกว่าพี่เข้ม ชบาไม่ชอบคนโกหก พี่ก็ไม่ได้โกหกอะไรชบานี่จ๊ะ งั้นเหรอ เธอเคลื่อนเข้ามาหาเขาอีกครั้ง ในครั้งนี้เข้มคิดว่าเขาคงไม่กล้าขัดใจเธออีกต่อไปแล้ว ไม่อย่างนั้นเธอจะโกรธขึ้นมา เขานั่นแหละจะลำบาก เราจะอยู่ด้วยกันนะพี่เข้ม เราจะไม่พรากจากกันอีกแล้ว เอาเลยครับจ้ะจ้ะเราจะอยู่ด้วยกัน เป็นคำบอกรักของชบาและเข้ม แต่คงไม่มีใครได้ยิน เข็ม น้องสาวของเข้ม เห็นว่าเช้าแล้วแต่พี่ชายยังไม่ตื่น จึงได้ไปดู แล้วเธอต้องกรีดร้องออกมาเสียงดังลั่น เมื่อพบว่าพี่ชายได้เสียชีวิตแล้ว ชาวบ้านต่างพากันพูดว่า ชบาคงมาพาตัวเข้มไป ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดี อย่าเจอผี ก็แล้วกัน